โอเค น้องพล
ฮะ
เดี๋ยวน้องพลเดานะ
ใช่ โดเรมี โดเรมี ลาโด ซอชาร์ปลาที โดชาร์ป แล้วก็ซอชาร์ปแล้วก็ที เอ้ยแล้วก็ทีแฟต โดชาร์ปแล้วก็ เรแฟตแล้วก็ตัวลา ตัวโดโด มี
ใช่ที่ไหน ตัวอะไร
มี
มีสองตัว
เรมี ฮะ เร
มั่ว
โด อ่าตัวเลกับตัวที ซอ ฮะ เลฟาลา โดมีซอ ลาโดมี เลเลเลมีฟา โดโดโดมีฟา ซอโดฟาเลมี มีฟามีมีมี โดฟาโรทีโด
น้องพลรู้ได้ไงอ่ะ
แล้วมันเก่งที่สุดในประเทศไทย
มันบอกมันเก่งที่สุดในโรงเรียนพญาไทอ่ะ ให้ตายบอกบ้า